จำน้องนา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  จำน้องนา จำน้องนาจำน้องนา โควิดมันไม่มีความปราณีทั้งบุรุษสตรีต้องพากันตกงาน จะหวังพึ่งเงินจากรัฐบาลแจกกันแค่6-7 พันมันคงจะไม่พอกิน คืนรองานลูกเมียคงอดตายเลยมาตัดสินใจจะกลับไปจำนองนา จำนองนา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  จำนองนาจำนองนา จากช่างทองก็ต้องกลับไปทำนาลองปลูกผักเลี้ยงปลาอยู่แบบปรัชญาพอเพียง หวังร่ำรวยคงจะไม่มีทางเห็นอนาคตรางๆคือกลับไปจำนองนา หมดโควิดค่อยคิดกันอีกที <coughs> ถ้าได้ทำงานเงินมีคงจะได้ไถนา จำนองนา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  จำนองนาจำนองนา มึงจำไว้เลยไอ้โควิด-19หมดทางทำมาหากินก็เพราะว่ามึงโผล่มา เคยกงเหล้าเข้าผับกับเพื่อนยา ตอนนี้ให้ห่างกันเป็นวาแล้วจะชนแก้วกันยังไง อาหารหลักคือมาม่าไวๆ ตกงานหลายเดือนผ่านไปค่าไวๆก็ไม่มี จำน้องนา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 กลับไปจำนองนา
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็น ช่างทองนะครับ เมื่อ2 วันที่ผ่านมา ผมก็ได้ข่าว เกี่ยวกับ การปลดพนักงานจิวเวลรี่นะครับ บริษัทแห่งหนึ่ง แถวๆสมุทรปราการนะครับ ตกงานกันประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า อาชีพพวกเราเป็นอาชีพที่ ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ เพราะว่าไม่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิต กับมวลมนุษย์เท่าไหร่นะครับ เป็นอาชีพที่คนไทยทำกันเยอะนะครับ เป็นแสนๆคนเลยก็ว่าได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากต่างจังหวัดนะครับ โคราช กาญจนบุรี มหาสารคามนะครับที่เยอะๆนะ เท่าที่ผมรู้จัก เพื่อนๆในวงการนะครับ แถวภาคกลางก็จะมีนครปฐม ราชบุรี อุทัยแถวๆนี้นะครับ อยุธยาสุพรรณก็เยอะครับ ทางอีสานก็จะมีอุดรด้วยนะครับที่มีเยอะช่างทอง ทางอีสานก็เยอะ ทางภาคใต้ก็มีครับ มีที่ สงขลาก็เยอะ ตรังนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ตรังเยอะ สุราษฎร์ นครศรีนี่ก็มีครับ มีเยอะครับ มีเกือบทั่วประเทศเลย ผมว่าเป็นแสนนะครับ ช่างทองเนี่ย แต่พอเศรษฐกิจย่ำแย่ ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดจากเรื่องของปากท้องก่อนนะครับ เรื่องเครื่องประดับเรื่องอะไรนี้ก็คงไม่มีความสำคัญเท่าไหร่ ถึงยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ผมเองก็ เป็นช่างทองเหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งในช่างทองเหมือนกัน ถึงจะออกมาทำงานต่างประเทศ แต่ก็ กระเบียดกระเสียนเหมือนกันครับ ไม่ค่อยจะพอกินพอใช้ งานก็น้อยลง แต่โชคดีที่ประเทศเรายังมีทางเลือกนะครับ บ้านเรา ดินดีน้ำดี ปลูกอะไรก็ได้กิน เรายังมีทางเลือกอีกเยอะแยะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านครับ ทุกๆสาขาอาชีพด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
จำน้องนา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  จำน้องนาจำน้องนา โควิดมันไม่มีความปราณีทั้งบุรุษสตรีต้องพากันตกงาน จะหวังพึ่งเงินจากรัฐบาลแจกกันแค่6-7 พันมันคงจะไม่พอกิน คืนรองานลูกเมียคงอดตายเลยมาตัดสินใจจะกลับไปจำนองนา จำนองนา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  จำนองนาจำนองนา จากช่างทองก็ต้องกลับไปทำนาลองปลูกผักเลี้ยงปลาอยู่แบบปรัชญาพอเพียง หวังร่ำรวยคงจะไม่มีทางเห็นอนาคตรางๆคือกลับไปจำนองนา หมดโควิดค่อยคิดกันอีกที <coughs> ถ้าได้ทำงานเงินมีคงจะได้ไถนาจำนอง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 นา จำนองนาจำนองนา มึงจำไว้เลยไอ้โควิด-19หมดทางทำมาหากินก็เพราะว่ามึงโผล่มา เคยก๊งเหล้าเข้าผับกับเพื่อนยา ตอนนี้ให้ห่างกันเป็นวาแล้วจะชนแก้วกันยังไง อาหารหลักคือมาม่าไวๆ ตกงานหลายเดือนผ่านไปค่าไวๆก็ไม่มี จำน้องนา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  จำน้องนาจำน้องนากลับไปจำน้องนา
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็น ช่างทองนะครับ เมื่อ2 วันที่ผ่านมา ผมก็ได้ข่าว เกี่ยวกับ การปลดพนักงานจิวเวลรี่นะครับ บริษัทแห่งหนึ่ง แถวๆสมุทรปราการนะครับ ตกงานกันประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า อาชีพพวกเราเป็นอาชีพที่ ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ เพราะว่าไม่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิต กับมวลมนุษย์เท่าไหร่นะครับ เป็นอาชีพที่คนไทยทำกันเยอะนะครับ เป็นแสนๆคนเลยก็ว่าได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากต่างจังหวัดนะครับ โคราช กาญจนบุรี มหาสารคามนะครับ ที่เยอะๆนะ เท่าที่ผมรู้จัก เพื่อนๆในวงการนะครับ แถวภาคกลางก็จะมีนครปฐม ราชบุรี อุทัยแถวๆนี้นะครับ อยุธยาสุพรรณก็เยอะครับ ทางอีสานก็จะมีอุดรด้วยนะครับ ที่มีเยอะช่างทอง ทางอีสานก็เยอะ ทางภาคใต้ก็มีครับ มีที่ สงขลาก็เยอะ ตรังนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ตรังเยอะ สุราษฎร์ นครศรีนี่ก็มีครับ มีเยอะครับ มีเกือบทั่วประเทศเลย ผมว่าเป็นแสนนะครับ ช่างทองเนี่ย แต่พอเศรษฐกิจย่ำแย่ ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดจากเรื่องของปากท้องก่อนนะครับ เรื่องเครื่องประดับเรื่องอะไรนี้ก็คงไม่มีความสำคัญเท่าไหร่ ถึงยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ผมเองก็ เป็นช่างทองเหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งในช่างทองเหมือนกัน ถึงจะออกมาทำงานต่างประเทศ แต่ก็ กระเบียดกระเสียนเหมือนกันครับ ไม่ค่อยจะพอกินพอใช้ งานก็น้อยลง แต่โชคดีที่ประเทศเรายังมีทางเลือกนะครับ บ้านเรา ดินดีน้ำดี ปลูกอะไรก็ได้กิน เรายังมีทางเลือกอีกเยอะแยะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านครับ ทุกๆสาขาอาชีพด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ